พูดที่ของเนี่ยเรียนถูกก็ไปหรือเปล่า
อ่ามาด้วยครับ อาหารเช้า ไข่กระทะครับ
นะคะที่ไหน บอกร้านแม่มนหน่อย บอกหน่อยว่าที่นี่ที่นี่คือไข่กระทะที่ร้านแม่ร้านไข่กระทะ
อ้าว ร้านอะไรคะแนะนำหน่อยอ่ะเร็ว ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านแม่มนค่ะ
ชื่อโรสคาเฟ่ร้านแม่มนค่ะ อร่อยไหมคะ อือหือ
กินกินจ้ะ
นี่นะครับ อาหารเช้า โรสคาเฟ่นะครับ ร้านน้องมน อร่อยครับที่นี่มีอาหารหลากหลายวันนี้ขอเป็นไข่กระทะ กาแฟก็อร่อยนะครับ ราคาไม่แพง
สาวร้านสาวลาวเหรอใช่ โอ้ยหนูกินเลยไข่ไงเนี่ย
น่า มีเสิร์ฟกาแฟด้วยนี่ <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ยน่ากินอ่ะ เอามาสักชุดสิคะคุณ
<laughs>
<laughs>
นี่ไง
ไข่ลวกด้วยนะคะ
แซ่บไหมคะลูกสาว
ไข่ลวกมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะปานีหรือยังลูก
อ้าว
ค่ะ
มีไข่ลวกด้วยนะครับนี่สำหรับหนุ่มๆจะบำรุงนะครับได้เลยที่ร้านนี้
โอ้โห บำรุงผู้ชาย โอ้แต่งเป็นไฟเป็นไฟแดงมาแดง
คู่คู่ขนาน สุวรรณภูมินะครับ